โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราจะมาทำการโปรโมทเซิร์ฟใครแอด
โปรโมตเซิร์ฟ ของทุกคนเลยนะครับ เซิร์ฟนี้
ชื่ออะไร
Pixelmon Infinity ครับ
ซีซั่นที่
บอกเลยว่า ได้ สอง แล้ว
ซีซั่นที่สองมาที่ spawn ก่อนมาหาผมก่อนไอ้ตรงจุดเกิดอ่ะมาที่จุดแรกเนี่ยไอ้ที่เรามาเนี่ยจุดแรกที่เราเกิดมาเลย
ไหน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทับ บี หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ จุดแรกเหรอ?
อ่ะผมทับวีอยู่ปะไม่ใช่ไอ้จุดแรกที่เรามาเนี่ยมาอ่ะโอเคนี่เราเดินมาใช่ไหมเราต้องมารับอะไรก่อน
อย่างแรกนะครับผม เราต้องมารับ Starter ก่อนนะครับ รับโปเกมอนเริ่มต้นนะ คลิกที่บอล
ทุบได้ไหม
โปเกบอล หรือว่า เทรนเนอร์ เอ๊ย ไม่ใช่เทรนเนอร์สิ หรือว่าหมอคนนี้ก็ได้นะครับ
เพื่อรับมอนใช่ไหม
เลือกสักอย่างหนึ่ง ใช่ครับ
แล้วไอ้หุ่นเนี่ย
รับมอนเริ่มต้น
คืออะไร
ส่วนวันนี้นะครับผม แนะนำนะ ผู้เล่นใหม่นะครับ ให้คลิกอ่านข้างบนไว้นะครับว่า มีอะไรบ้าง เป็นยังไง
มันรกอ่ะ
อาตามนี้เลยนะครับผม
มันรกอ่ะเนี่ยมันขึ้นเด้งตามแชทผมกดรัวๆมันบั๊กอ่ะมันขึ้นแบบเด้งแชทไปหมดเลยเกะกะไม่ผมกดเองอ่ะโอเคมา
หือ ของอีปอนก็ขึ้นเหรอ? อ้าว
ต่อไปนะครับลงไปข้างล่างนี้จะเป็นโปรดทำความเข้าใจนะครับระบบเซิร์ฟนะผมอันนี้เซิร์ฟนี้มันเล่นยากนะครับแล้วก็จะปิดการ
ใช่
craft ของบางอย่างเพื่อให้ตัวเกมมันสมดุลดังนั้น
Yep
ต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันมีไอเทมแบนอะไรบ้างซึ่งสามารถเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับผมเป็นคำว่า slash banned item นะครับเออแล้วก็มีตรงนี้รีวอ่านว่าเซิร์ฟนี้นะครับเล่นยากนะครับและท้าทายโปรดค่อยๆทำความเข้าใจรูปแบบและการเอ่อการเล่นของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมใช่ไหมแอด
ใช่ ถือเป็นคำเตือนแล้วกันนะครับผม <chuckles>
แล้วก็อ่าน
อุตส่าห์แปะไว้ตรง ตรงนี้นะเนี่ย จะได้เห็นกัน
ไม่มีใครอ่านหรอกจริงเชื่อเชื่อผมแล้วก็ตรงนี้มันจะมี
<chuckles>
rules กดเซิร์ฟใช่ไหมแอด
เซิร์ฟแนะนำให้อ่านนะครับ
ไม่อ่าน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 
ต้องอ่าน
ไม่
เค นี่เป็น
ไม่
First Spawn นะ
ไม่ตรวจอุณหภูมิด้วย
เข้ามาครั้งแรก
อันนี้เป็น first spawn ใช่ไหมเราเราจะมีเป็น spawn เป็น
ใช่
spawn หลักตรงนู้นใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอเคแล้วพอลงมาตรงนี้ปุ๊บเราควรทำทำอะไรก่อนแลกของอะ
มานี้ปุ๊บก็
แลกของ
อัด <chuckles> ไปสร้างบ้านเลย ไม่ต้องแลกแล้ว
<laughs> แลกของเห็นไหมตรงเนี้ยอันนี้มันเป็นที่แลกของครับก็แนะนำนะครับว่าให้แลกเป็นรองเท้าแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนชุดเกราะนะครับไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้ส่วนอันนี้ครับผมเผื่อว่าเราไม่สามารถแลกอันนี้ได้นะครับเราก็ใช้ใบอันนี้มาแลกเป็นอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปแลกนะครับผมซับซ้อนเนาะ
<chuckles> ข้าม ๆ อืม
แต่ว่ามันเป็นบั๊กนะครับ
แนะนำให้เชื่อ Reborn เพราะ Reborn เป็นผู้เล่นมาก่อน
แน่นอน
<chuckles>
นะครับส่วนป่ะต่อไปเราผมมันดูโพยก่อนแอดเอาเอาโพยไปผมมีโพย
อา อา
เอาไป
แนวมา
โพยมันเขียนว่า
โอ้โฮ
แนะนำเซิร์ฟวิธีการเล่นโอเคป่ะ
<chuckles> โอเค
ขั้นแรก อันนี้เราเราเราเป็นเซิร์ฟมอนใช่ไหมเราเป็นเซิร์ฟมอน
<chuckles> มีโพยอย่างงี้
เราเราเราเป็นเซิร์ฟมอนเราเราต้องไปฟาร์มเวลมอนก่อนใช่ไหม
อืมใช่ แซลมอน อ้าว แล้ว เดี๋ยว เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นตรงไหน ยังไง ๆ
แล้วอันเนี้ย
จุดสำคัญ
อันนี้คืออะไรอ่ะ แดงๆ
นี่คือ Pokemon Center นะครับผม ตรงนี้จะมีจุด heal โปเกมอน แล้วก็เป็นที่เทรดโปเกมอนพร้อมกับเครื่อง พี ซี นะครับ ตรงนี้นะครับผู้เล่นสามารถใช้บริการตรงนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม
ใช้ไงอ่ะ
ชั้นสอง จะเป็น Trade Machine นะครับ คลิกขวาที่ เอ็น พี ซี เพื่อ heal โปเกมอนนะครับผม
กดลองลอง trade นะ trade
นี่ เสร็จปุ๊บ
หุ้ย
อ่า ก็รอสักแป๊บหนึ่งก็จะ heal โปเกมอนแป๊บเดียวนะ
<laughs> กูตกใจอะไรวะ
แค่นี้ บางคน มีคนถามว่า แอดทำไม heal โปเกมอนไม่ได้ครับ ปิดอย่างงี้แล้วจะเข้าไป heal ยังไง
เออใช่ไหม
ต้องคลิกที่ เอ็น พี ซี นะ
ใช่ต้องเหงื่อแอดเกะกะทุบทุบทิ้งได้ไหมผมอยากเข้าตั้งนานละ ต่อเออไอ้ตู้แดงนี่คืออะไรนะ
ไม่ได้ ตู้แดงนี้คือตู้ พี ซี นะครับ เอาไว้เก็บมอน
ที่เอาไว้
ดึงมอนออกมา ใช่
เล่นเกม ชั้นสองคืออะไรนะไปปล่อย ชั้นสองคืออะไรนะชั้นสองคืออะไร
ชั้น สอง นี้เป็นห้องเทรดนะครับผม
เทรดยังไง
นี่ อันนี้ก็เทรดก็คลิกขวา
อย่างงี้ อืมเฮ้ย
ก็เทรดแค่นั้นแหละ
ขอเทปขอเทป ขอเทป
ไม่
เนียนๆ
ไม่
หลังไมค์
ไม่ เดี๋ยวนะอา โอเค
โอเค
ๆ
ได้
ไม่ ไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยหลังไมค์โอเคอันนี้ก็เป็นที่ฮิลนะครับผมก็ส่วนมากนะครับเอาตรงนี้จะเป็นที่หลักๆเลยเนาะแล้วก็มาดูตรงนี้ครับผมเป็นที่
นั่งมา
แลกอาหารจริงๆมันก็ไม่ไม่เชิงแลกก็คือแบบท้าสู้ครับแต่ว่าอย่าไปต่อยเขาอย่างนี้ครับผมผมเคยแบบโง่ไปนั่งต่อยต่อยคลิกขวาต่อยซ้ายต่อยไม่ได้ครับมันต้องเป็นการท้ามอนสู้นะครับผมก็คือกดตัว
ใช่คลิกขวาต่อยไม่ได้นะ <chuckles>
R ใช่ไหมปุ๊บท้าต่อยมันถ้าเกิดเราชนะปุ๊บเราก็จะได้อาหาร
อืม
นะครับ
ใช่
นี่ take all เห็นไหมรวยร่ำรวยนะครับ
Very good
ต่อไปแอดต่อไปเราต้องไปดูสถานที่ใช่ไหมมาดูโพยก่อนใช่สถานที่
โอเค ใช่แล้ว
ถูก ไป spawn กัน
เริ่มต้นมา อ้าว spawn นู้น โอเค spawn นี่คือ spawn หลักนะครับ
spawn เออ spawn หลัก
ตรงนี้คือจุดที่คุณจะ เจอทุ ตลอดทุกวันตั้งแต่เล่นมา
จริงปะ
จริง
เอ้ย
Top spawn ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนู้นคุณจะลืมไปเลยว่ามีอะไรบ้าง
แล้วเรา เราอยู่ตรงตรงไหนอะตรงจุดเกิดปะ
นี่ ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่ ๆตรงนี้
ไหนตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม
หน้าเหมือนไหม?
อ่าตรงนี้หน้าเหมือนไหมไม่เหมือน
อา
อ่าแล้วแล้วไงต่อ
ตรงนี้นะครับผม
อ๋อที่ที่เราเคยไปนี่ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือเลี้ยวเลี้ยวขวาไป
ใช่
อ่า
ตรงนี้คือแผนที่นะครับ ทุก แนะนำให้ดู ดูก่อนแล้วก็ค่อย ๆ เรียนรู้ไปทีละนิด ๆ ไปเรื่อย ๆ แล้วก็คุณก็จะจำเองได้ว่าอะไรตรงไหน
แต่ map มันใหญ่เกิน spawn ผมจำได้แบบ
ใช่
ไม่หมดเนี่ยมันเป็นสีเขียวแต่ทำไมใน map มันเป็นสีขาวอะ
เอ่อ ฤดูกาลเปลี่ยน <chuckles>
ด้วยการเปลี่ยนอ๋อหน้าร้อนใช่ไหมโอเค
ใช่
ต่อไป
อา ที่สำคัญ ๆ ผมจะแนะนำที่สำคัญ ๆ ก่อน แรก ๆ คุณไม่ต้องวิ่งไปเลย บางจุดจะมีคำสั่ง warp ให้แล้ว ไหนมีจุดอะไรบ้าง
เฮ้ยจริงเหรอ พิมพ์ไง
ใช่
เราใช้อันนี้ได้ใช่ปะ
เออ มีเข็มทิศนี่หว่า แจกเริ่มต้น <chuckles>
เออวูอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อื้อฮือ โอ๊ย
เยอะเกินเอาไป
ๆ ๆ ๆ เสกอะไรขนาดนั้น
เอาไปเออกดคลิกเอาไม่ไม่เอาอ่ะกดคลิกขวาเอ้าทะลุอีกโอ้โหเรียบร้อยสวย
เออ อ้าว คลิกขวา <chuckles>
อ่ะคลิกขวา
อาคลิกขวาที่ ที่โล่ง ๆอาคลิกขวานะครับผม
อ่ะคลิกละ
ก็จะเห็น เมนูหลัก ๆ เลย วาร์ป
อืม
เมนูแรก Warp List ที่เป็นรูปเข็มทิศ
อือฮึ
อืม คลิกเข้าไปก็จะเห็น วาร์ปอะไรไม่รู้เยอะแยะหมด
อือฮึ
เลือกไปที่โซนที่ผมแนะนำเลย โซนที่ทุกคนต้องการ แล้วก็
โซนบอส บอสวะโซนบอส
สะดวกสบายที่สุดเดี๋ยว
โซนอะไร
ๆ ไม่ใช่ ๆ โซน อี วี เอช Zone ครับผม
อี วี เอส Zone เฮ้ยอันนี้ก็คือที่ฟาร์มเวลใช่ไหม
Yep ใช่
ก็คือ
เอ๊ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
ที่ ฟาร์ม อี วี เอส สิ
อ๋อคืออ้าวแล้วที่ฟาร์มฟาร์มเวลอยู่ไหนอ่ะไม่มีอ่ะ
<chuckles> เซิร์ฟเราไม่มีที่ฟาร์มเวลนะครับผม เซิร์ฟเราต้องฟาร์มป่าเท่านั้น
อะไรครับเนี่ย
ไง อื้อฮือ
เป็นเซิร์ฟแรกนะครับ ที่แบบไม่มีที่ฟาร์มเวลก็เป็นแนวแบบ
ใช่
survival นะครับก็คือให้คนนะครับมาฟาร์มเวลที่นี่ได้ถึงเวลห้าถึงเวลสิบหกนะครับผมพอเวลห้าถึงเวลสิบหกปุ๊บเราก็จะแปลงเป็นร่างสองใช่ปะล่ะ
Survival
starter จากนั้นนะครับเราก็เออใช่ลืมบอกว่าเซิร์ฟนี้เช็ค
ใช่
อี วี เอส และก็เช็ค ไอ วี เอส ฟรีนะครับโดยการพิมพ์คำว่า slash ไอ วี เอส แล้วก็เลือกช่องก็คือช่องของมอนเช่นแบบอยู่มอนอยู่ช่องหนึ่งอยู่ช่องสองก็พิมพ์ไปผมว่าจะดูตรงเกงก้านะครับก็ I ไอ วี เอส หนึ่งนะครับก็นี่ครับผมปุ๊บมันก็จะมี stat ขึ้นมานะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอนแล้วเนี่ยต่อต่อไปนะครับผมจะเป็นการวาร์ปไปสร้างบ้านหรือคือไปจับมอน
ง่าย ๆ ใช้เข็มทิศครับผม
ไม่เอาผมพิมพ์เอาดีกว่าพิมพ์ slash นะครับ
แล้วก็จะมี
R T T P นะครับแล้วก็ไปปุ๊บอ่ามันจะมี
พิมพ์เหรอ? อา
cooldown น่าจะประมาณห้านาทีนะครับประมาณนี้แล้วก็จะสุ่มมาตรงแบบเป็นโลกสร้างบ้านซึ่งโลกสร้างสร้างบ้านเนี่ยกับโลกจับมอนเนี่ยมันอยู่ในโลกเดียวกันใช่ไหมแอด
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเฮ้ยคุณตามผมมาแล้วเนี่ยป้าบัวกระมังเฮ้ยผมมืดมากเลยจอผมเนี่ยเอสมอนไม่เห็นเกิดเลยเฮ้ยเกิดแล้วเฮ้ยเกิดแล้วนี่ไง
เกิด ม่อนเกิดเยอะ เกิดเยอะ
เกิดเยอะเกิดเยอะเพราะอะไรเพราะเพราะเพราะคนน้อยเพราะดึกแล้วก็นะครับนี่ครับผมเป็นโลกจับมอนแล้วก็เป็นโลกสร้างบ้านนะครับต่อไปแอดเฮ้ยดูโพยก่อนต่อไปวิธีการหาเงินครับแอดหาไง
ใช่ เออ วิธีการหาเงินนะครับผม ทำฟาร์ม
ทำฟาร์ม
ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม
อือฮึแล้วไงต่อ
ฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูที่ฟาร์มบ้านผมละกันโอเคไหม
โอเค
อ่ะตามมาแอด
เห็นภาพ มี
คือมันจะมีฟาร์มหลายแบบนะครับแต่ว่าเนื่องจากเอ่อผมแนะนำให้ทำฟาร์มข้าวก่อนไอ้ฟาร์มนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้มันเล็กจิ๋วไปนี่ครับเป็นฟาร์มข้าวนะครับที่เพื่อนผมเคยสร้างไว้ก็คือตอนตอนนั้นมันเป็นข้าวมันราคาแพงแต่ว่านี้ก็เบิ้ลขึ้นคูณสองอีกก็แบบอืมหนึ่งชุดนี่ได้สาม สามสิบแปดจุดสี่บาทไปแอด
ไม่ รู้ จำไม่ได้ <chuckles>
อ่ะถ้าจำไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้ไปดูที่ spawn ผมพิมพ์ slash spawn นะครับจากนั้นเลี้ยวขวานะครับผมร้านค้าอยู่ทางขวามือเห็นไหมแล้วก็เลี้ยวขวาไป
Yeah
เราจะบินไปเลยนะครับ
นี่
ตรงนี้นะครับเป็นที่
เดี๋ยว
ซื้อของนะครับส่วนมากนะครับผมแต่ว่าทางแอดเบสเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาได้ทำการสร้างที่รับซื้อผลผลิตไปแล้วก็คือคนนี้เป็นคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟนะครับผมต่อให้เรามี พืชผักเป็นล้านชุดเขาก็จะรับซื้อเรานะครับ อะไรครับก็คือข้าวนะครับผมกดไปที่
ใช่
wheat เลย นะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับหนึ่งชุดนะครับขายได้หกสิบสี่เฮ้ย สามสิบแปดจุดสี่ โปเกบาท ก็ถือว่าเยอะเนาะ แต่ว่าพอไปเทียบกับของที่เราไปต้องไปซื้อเนี่ยก็ถือว่าแพงนะเพราะว่าแอดไปเพิ่มราคาใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่เรามีปรับราคาใหม่
เนี่ยอย่างเช่นของ ของมอนก็ราคาแบบสองร้อยให้ตายเหอะใครที่บ้าบอ
<chuckles>
นะครับ เอ้ยเออใช่แอดแล้วเนี่ยคืออะไร เนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกกล่องเวนพวกเนี้ยคืออะไร
ไหน โอ้ เซตนี้ผมขอนำเสนอ
<laughs>
เซตนี้ผม เป็นเซตที่ภาคภูมิใจมากเลยนะครับ เป็นกล่องเซต Gaia Limited
อ่ะฮะ
skin ไอเทมสุด rare ที่คุณจะหาไม่ได้จากเซิร์ฟไหน ๆ
จริงเหรอ
นอกจากเขาจะซื้ออะนะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ไง
อา นี่ครับ เป็น skin ไม่มีผลกับ อ่า ความสามารถนะครับผม เป็นแค่ความสวยหล่อเท่นั้น
จริงเหรอ
ใน skin นี้จะมี หก เซตนะครับผม เป็น หก อุปกรณ์ มีธนู มีดาบ มี พลั่ว มี Pickaxe แล้วก็ขวาน แล้วก็
เฮ้ย
ไอ้นี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าเคียว
เกี่ยว
อ่ะ
ใช่แล้ว
ก็ถืออันนี้แบบอันนี้ซื้อซื้อซื้อจากไหนเนี่ยแบบจากช็อปร้านค้า
นี่ตามนี้เลย ซื้อได้ที่หน้าเว็บของเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Infinity เลยนะครับผม Infinity
ชงมาขนาดนี้เอ้ยชงมาขนาดนี้ต้องจัดหน่อย
Craft in dot th นะครับ
ต้องแปะลิงก์
เซิร์ฟเวอร์เรา เว็บ เว็บเราปลอดภัยมาก มีเอช
ต้อง
ที ที เอส ด้วย
ต้องแปะลิงก์ไหมโอเคครับผมต่อไปนะครับเราจะไปดูตรง Lucky Box กันนะครับผมซึ่ง Lucky Box นี้จะเป็นเอ่อระบบสุ่มเดียวกันกับกล่องนั้นนะครับผมแต่ว่าจะเป็นใช้เงินในเกมซื้ออันนั้นเป็นใช้เงินนอกซื้อใช่ปะเงินบาทซื้อแต่นี้จะเป็นเงินในเกมซื้อนะครับ
ใช่
ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของกล่องก็คือสุ่มเทพ
เฮ้ย อือ
สุ่มเทพแล้วก็สุ่มเทพแล้วก็สุ่มกล่องในที่ใช้เงินในเกมก็มาตรงนี้เหมือนกันนะครับผม
ใช่
นี่สามารถมาซื้อได้นะครับตรงที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับมีแบบหน้าหน้าม้ามาสุ่มของรอแล้วนะครับนี่ครับคาวาอี้นะครับหน้าม้ามาแล้วโชว์
<chuckles> อา
skin ด้วยนะครับอยู่ใน Discord ฟังอยู่ปิดไมค์นะถ้าจะให้เปิดนี้แบบจะแบบปากแบบพูดไม่หยุด ก็นี่นะครับจะเป็น Tools Key นะผมคีย์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนี่ครับที่เขาสุ่มไปถ้าเกิดเราได้ของดีนะครับมันก็จะ
อือฮึ ๆ ดวงเข้ามาว่ะ
ขึ้นมาที่ช่องแชทในของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมซึ่งจะแจ้งบอกทุกคนว่าคุณได้อะไรบ้างดังนั้นไม่มีหมกนะครับเทพเกิดก็จะแจ้งนะครับใช่ไหมแอดแอดแอดลองไปเสกเสกเทพดิ
ใช่แล้ว เอ๊ ย ๆ ๆ ๆ ได้ จะให้ดูนะครับผมว่าเทพเกิดเป็นยังไง บางคนสงสัยไว้ว่า เอ๊ย ทำไมไม่เคยเห็นเทพเกิดเซิร์ฟนี้เลย
โอ้แสบตามาก อ่ะลองลองเสกลองเสก
นะ ก็รอดูนะว่า จะให้เห็นบุญตานะครับว่าเทพเกิดมันจะขึ้นยังไงนะครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมจับแล้วตอนนี้ เฮ้ย
เดี๋ยว ๆ ๆ
เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมันขึ้นมาตรงจอ
เฮ้ยๆ ๆ ๆเฮ้ยอย่าลืมบอกคนในเซิร์ฟ เดี๋ยวคนในเซิร์ฟตกใจ
<laughs>
นั่น ทุกคนโล ดู รีแอ็ก ว่าเทพเรามีราคาแค่ไหน แล้วก็เป็น
นะครับ
เป็นเทพที่ rare นะครับ ถึงจะเป็น Entei ทุกคนก็ ว้าว คิดดู <chuckles>
โอเคแล้วผมก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คือจะมีขึ้นแอดแอดลองเสกมาอีกสักตัวนี้ลองแบบ
ใช่
test test อีกตัวหนึ่ง
ตัว เฮ้ยตรงนี้มันเปลี่ยน
test test อีกตัวนึง
เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่
เออเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
จับได้ยังเนี่ย?
อ่ะไหนเปลี่ยนที่
เดี๋ยวนะ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ทิ ฆ่าทิ้งก่อน
ไม่ได้ ฆ่าทิ้งทำไมอ่ะฆ่าทิ้งก่อนมาผมตีเอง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 ตายไปมาเวน
<chuckles> เออฆ่าทิ้งก่อน ไปฆ่า ฆ่าโชว์ในเซิร์ฟหน่อย
ฆ่าโชว์ครับฆ่าโชว์เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับฆ่าฆ่าโชว์
เดี๋ยวๆๆ อเดี๋ยว อันนี้ ค อันนี้ฆ่าเหรอนี่?
ฆ่าใช่
ดูไว้นะครับ
<laughs>
ถ้าคุณฆ่าเทพ ทุกคนก็จะเห็นเหมือนกัน แล้วคุณจะได้ฉายานี้
ว่าคุณชนะอันนี้แล้วคุณก็จะได้เอ่อ achievement นะครับฆ่าเทพนะครับ <laughs> แอดอ่ะลองเอาใหม่
<chuckles> อาเปลี่ยนที่ก่อน
ลองเสกใหม่อีกตัวหนึ่งเป็นที่อ่ะเผื่อคนเห็นไม่ชัดว่าเทพเกิดแล้วมันจะเป็นยังไงทำไมต้องมาที่
ตรงนี้เฮ้ย มี Forest
forest วะเนี่ยโอเคอ่ะ
อา
ซาเชียนชัวร์
ทุกคนคงจะรู้ว่า
เชื่อผม
ตัวอะไรเกิด ปั๊บ
ซาเชียนเฮ้ย
อื้อฮือ
ตรงไหนวะ
ไหน
นี่เหรอนี่ไงเจอแล้ว
นี่
นี่นะครับซาเชียนจะเกิดเป็นอย่างนี้
ขึ้นเทพนะเอ๊ย ขึ้นเทพว่ะ เทพเกิด จะขึ้นเป็น Overlay อยู่ข้างบนเลยนะครับผม แล้วก็มีตรงแชตจะเป็นแจ้งเลยว่าเทพตัวอะไรเกิดเกิดที่
overlay นะครับ เดี๋ยวนะ
Biome ไหน
ตาย
แต่จะไม่มีพิกัดบอกนะครับ
ใช่นะครับประมาณนี้นะครับผมเอ้ยได้ได้ได้ดาบเพชรด้วยต่อไปนะครับต่อไปแอดดูโพยก่อนต่อไปเป็น
อา อ้อ ดูก่อน
กิจกรรมต่างๆว่าตอนสองทุ่มเรามีอะไรบ้าง
หลัก ๆ ตอนนี้ สองทุ่ม เรามีตีบอส ตีบอสที่ไม่ใช่ เอ๊ย เอาเป็นตีบอสของโปเกมอนก่อนแล้วกัน อา
ผมวาร์ปไปบ่บ่ได้ <laughs> เดินไปก็ได้นี่ครับผมการที่บอสเออที่แอดเขาบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือการตีบอสที่ลานบอสนั่นเองซึ่งบอสจะเกิดทุกประมาณสองทุ่มนะครับลานบอสนี้จะเกิดทุกสองทุ่มของทุกวันซึ่งบอสนี้นะครับจะเป็น raid boss สามารถช่วยกันตีได้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเพียงแค่คุณไปสะกิดมันแค่หนึ่งหมัดนะครับคุณก็จะได้ของรางวัลในฐานะผู้เข้าร่วมการโจมตีบอสนั่นเองนะครับผมบอสจะเกิดตรงนี้ทุกสองทุ่มนะครับก็
อ้าว อันนี้ก็วาร์ปไม่ได้ <chuckles> Yeah ใช่แล้วใครสงสัยว่าบอสเกิดยังไง
มันมันจะมี top จะจะเสกอะ
อันนี้ไม่ให้ดู อยากให้ทุกคนเข้ามาดูในเซิร์ฟเองนะครับ เวลา สองทุ่ม
top top หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีแบบเป็นอันดับบอกแล้วก็จะได้ของมากกว่าเพื่อนนะครับผมต่อไปนะครับ warp event นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมทุกวันศุกร์นะครับก็คือเป็นกิจกรรมบล็อกหายนั่นเองซึ่งบล็อกหายนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นส่วนมากนะครับผมถ้าเกิดคุณดวงดีนะครับคุณก็จะมาแบบได้ของแบบรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดให้แบบคุณตกไปใช่ไหมแบบเฮ้ยแบบคุณไปยืนรออะไรเงี้ยคุณไปยืนรอปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยแล้วก็แบบสักพักแอดน่ะเดี๋ยวผมก็จะแบบทำการเสกให้พื้นมันแบบหายไปแบบแบบสุ่มนะก็แบบหายหายหายแล้วถ้าเกิดคุณรอดเป็นคนสุดท้ายคุณจะได้รับของรางวัลนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็ในอนาคตนะครับอาจจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับผมในเป็นการกิจกรรมเอ่อจักรยานใช่ไหมเนาะ
ใช่ ใช่
จักรยานเดี๋ยวนะ
ปั่นจักรยานนะครับ
โอเคเจอละ จักรยานนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังสร้างอยู่นะครับยังทำบอสเซตเด้อ
แล้วก็ มีกิจกรรมอื่นอีก
โอเคครับผม ต่อไปดูโบยกันก่อน ต่อไปครับวิธีการใช้ Protect นะครับแอด
อ้อ วิธีการใช้ Protect นะครับผม เดี๋ยวผมขอนำเสนอแบบรวบรัด แล้วก็ใครอยากดูแบบละเอียดก็ให้ไปดูในคลิปผมเอานะครับ <chuckles>
ไม่ไม่แปะลิงก์ให้ผู้เล่นผู้เล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ให้
โอ เดี๋ยว ๆ <chuckles>
ไหนอะ
อ่า Protect นะครับ ใช้พลั่วทองนะครับผม พลั่วทองนี่ทุกคนที่เข้ามาใหม่ก็จะได้รับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
พระทอง
ใช่แล้ว
แล้วโพนี่แบบจะเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าเราเราต้องไปซื้อเอา
โปรนี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์เรามีโพลให้ฟรี
ฟรีอ่ะ
เพียงแค่คุณออนไลน์ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมงจะขึ้น หกสิบ บล็อก หนึ่งชั่วโมงนะครับผม
โอ้ย ความสูงนี่ขึ้นสุดลงสุดปะ
อา ใช่แล้ว สูงสุดแล้วก็ต่ำสุด ก็คือ Protect แค่คุณ Protect คุณก็จะได้พื้นที่ของคุณไปเลย
ก็คือวิธีการใช้โปรนะครับก็กดคลิกขวาที่พื้นนะครับเล็งเล็งเป็นแล้วมันจะเป็นบล็อกเพชรนะครับจากนั้นเราก็ไปหาอีกมุมนึงเป็นการเป็นวิธีการใช้เดียวกันกับเอ่อ
สุดแล้วก็ต่ำสุด ไม่จำกัด
World Edit นะครับปุ๊บอ่าซึ่งในบล็อกทองอันนี้นะครับจะขึ้นมาก็คือเป็นขอบเขตของ Protect เรานะครับอันนี้เนาะก็ขึ้นสุดลงลงสุดเลยสามารถขยายได้นะครับโดยการกดคลิกซ้ายหรือก็คลิกขวาที่ขอบตรงบล็อกเรืองแสงนะครับแล้วก็เอ้ยหายโอเคครับผมแล้วก็ไปขยายปุ๊บเห็นไหมขยายแล้ว
อืม Easy
easy
แค่นี้
ใช่แล้วลบ protect นะครับ
นึกอารมณ์คุณคุมเมาส์หน้าจอ แค่นั้นแหละ
แล้วก็ลบ
<chuckles>
protect พิมพ์คำว่า slash abandon นะครับทอดทิ้งแล้วก็กด confirm นะครับผมเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้ protect นะครับแอเบสมีอะไรอยากเสริมไหม
ใช่แล้ว อา เรามีสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำให้ทุกคนจะได้ลองใช้กัน นั่นคือระบบซี
อะไร
เอฟ ระบบ Flag ของ Protect
ฮะเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิป
เพียงแค่คุณมีในนี้
<laughs> ดูเลย
ให้ดูคร่าว ๆ ก่อนนิดหนึ่งๆ
อ่ะ
ลองทับ ซี เอฟ ว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะ ซี เอฟ นะครับอ่ะดู
เนี่ย ปรับแต่งได้อิสระมากเลยครับ Protect
อือฮึก็คือการม่อนเหยียบบล็อกเราเปิด
สามารถ
พี วี พีได้
ใช่แล้ว
การใช้เครื่องเทรดการจุดไฟได้การเก็บของก็ปิดได้การใช้เครื่องเครื่องฮิลการใช้เบ็ดตกปลาการ
Yep
set home เพื่อไม่ไม่ให้คนมา set home ใน Protect เราก็ได้เหมือนกันก็ตั้งกดติ๊กถูกเลยอะไรพวกนี้ผมว่าผมติ๊กเป็น false นะครับเห็นไหมเป็น
ใช่
false ถ้าเกิดผมติ๊กกับ false เป็น true ก็เป็น true นะครับประมาณนี้เลยโอเคครับผมมา
อา คลิป อามีอีกไหม?
จบแล้วปะ มีอีกแล้วไม่มีแล้วแหละต่อไปครับผมจะมาสาธิตการกระทืบคนให้ดูกันนะครับเป็นตัวตัวอย่างนะครับว่าคนนี้เขาห้าวเป้งมาตั้งนานแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมแบบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนเนี้ยนะครับ
ไหน ๆ ๆ คนไหน ๆ
เขาบอกเขาอยากมาท้าผมต่อยเว้ยแต่ว่า
อ๋อคนนี้หลายทีแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ใช่เออหลายทีละเออใช่เฮ้ยนี่ไง
หลายรอบไหมคนเนี้ย
ไหนมาสิมาสู้ไหนใครจะมาสู้ม่อนไหนมาโชว์ให้ดูมาเฮ้ยไปสู้ที่สปาดีกว่าเรามีสนามสู้นี่เราเรามีสนามสู้นะครับไปอารีนาสองไปลุยไปมันต้องยิ่งยิ่งใหญ่หน่อยอันนี้เป็นแค่การเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ
อื้อฮือ นี้เรา หน้าม้านี้เราจ้างมาแพงต้องใช้คุ้มหน่อย
นะ แจ้งว่าแพง อันนี้ อ่ะ ไปอยู่ฝั่งนี้ก็ได้พี่อยู่ฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ โอเคครับผม มา กด R นะครับ
อ้าว
เพื่อท้าสู้นะครับ แล้วก็กดตั้งกดได้นะครับผม
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ เดี๋ยว ๆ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  ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มันกระพริบ ๆ เป็น smoke smoke นี่คืออะไรอะ
อะไร ไหน
นี่ ๆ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 
อ๋อ ตกใจเลยวะ ออร่า ออร่าไง
โอ
ออ้ร่า
เซิร์ฟเวอร์เรานะครับผม มีระบบ Particle Aura นะครับ ผู้เล่นสามารถใส่ที่โปเกมอนเพื่อความหล่อเท่ของโปเกมอนได้เลยนะครับผม
ใส่มอนได้ ป่ะสู้ แอดพูดมาก ป่ะสู้เลยมา
โอ้ โอ้ นี่ ๆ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 โอ้โฮ
อะไรอีกวะ
เอฟเฟกต์สีเขียว
<laughs> ของผมไม่ต้องมาสู้กัน มา โอ้ย โอเคนะครับ มา เลยไปเลย นี่คือการตั้งค่ากฎนะครับผม การเล่น Pixelmon สามารถตั้งกฎได้ว่าคุณอยากจะให้เป็นอะไรบ้าง การ Full Heal คืออะไร Full Heal คือการสู้เสร็จปุ๊บเลือดคุณก็จะเต็ม ท่าคุณก็จะเต็ม Raise to Cap ก็คือให้เวลเนี่ย มันเวลร้อย ถ้าเกิดคุณกด Raise to Cap เวลก็จะเวลร้อยทุกตัว Battle Type เป็น Single หรือไม่ก็เป็น Double โปเกมอนคือจำนวนมอนที่เราจะใช้สู้นะครับ ส่วน Turn Time ก็คือหนึ่ง turn เนี่ยคุณมีเวลาคิดแค่กี่วินาทีประมาณนี้ แล้วก็เปิดให้อีกฝั่งดูว่าคุณมีตัวอะไรบ้างไหม ถ้าเกิดอยากเปิดก็เปิดนะครับ ส่วนตรง tier นี้ก็คือเป็นการแข่งจัดอันดับว่าคุณอยากจะแข่งแบบไหน เป็นกฎแบบไหนนะครับป่ะ เริ่มเลยดีกว่า อันนี้จัดเป็น
Yeah.
เวลห้าสิบเป็นกฎแข่งนะครับ เป็นกฎแข่ง Back Cross ห้ามใช้ของ ห้ามใช้ของซ้ำ แล้วก็ห้ามใช้โปเกมอนซ้ำนะครับ
อื้อฮือ
จัดไปดิวะ นี่ครับ ทดสอบการสู้กันนะ ผมเปิดด้วยการใช้ดวงก่อนเลย ตัวนี้เป็นตัวที่แบบหากินของผมมากนะครับ เก่งก้า เอาไว้หลับนะครับ ดูนะ หลับชัวร์ๆ ป้าบ แน่นอน หลับ หลับดิ คุณเลือกนานนะดูดิ นี่ครับ โอ้โห เปลี่ยนตัวนะ เป็นโลตอมนะครับ
เฮ้ยๆๆ
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ๆ ๆ ๆ
จีจี ตายไป ตายไป easy อ่ะ โอ้โห easy จริง เฮ้ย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  ตื่นได้ไงวะ ตายไป ตายไป โอ้โห ชิว เบเบนะครับ นี่นะครับผม ไปครับปะหลับปะโอ้ร้อยแตก ชิวชิวปะเชมินมาเชมินนี่ครับ เอฟเฟกต์ผมนะครับ เฮ้ย เขาใส่อะไรมาวะเนี่ย เขาใส่นี่มานี่หว่า Choice Scarf ปะเนี่ย ชัวร์เลย ชัวร์ Extreme Speed ปะผีปะวะ ผีปะวะ ไม่รู้ ชิปละ ผีชัวร์ กูอย่างโง่เลย ตายไป เออธาตุมอนนะครับ จะมีธาตุที่เราตีไม่เข้าด้วยเนาะ เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นธาตุที่เราแบบชนะทางหรือแพ้ แพ้ทางหรือเปล่านะครับผม น้ำแข็ง เฮ้ย easy อะโอม นี่ครับ เป็นการแปลงร่างเมกานะครับผม ซึ่งการแปลงร่างเมกาคุณจะต้องมีอะไรครับแอด
มี
กับไรเมกาใช่ไหม
อินเมกา
กับไรเมกา
อ้าว
โอ้โห แพ้
อินเมกา
เออ มีหินก็ได้ ตาย ตาย น้ำลายบับ ตายไปโอม โชคดีว่ะโอม เรามันต่างชั้นกันเกินไปวะ
<chuckles>
เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหตายคู่ให้ตายเหอะ ตัวอะไรครับอันนี้แพ้อะไรวะ จุ่มกัน เรียบร้อย
โอ้
นี่เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับตายไปตายไปตายไปบูม เรียบร้อยครับแพ้ครับ จี จี ครับนี่ผมผมชนะนะครับ ก็คืออันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับโอเคครับผมต่อไปเรื่องแฟชั่นนะครับเดี๋ยวค่อยมา ไปดูคลิปอื่นแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปยาวมากๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมมีใครจะพูดไปคลิปอะไรไหม
อืม อืมพูดอะไรดีอะ
อืม พี่ไม่มีบ๊ายบายครับผม ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับพอดีว่าจะจบคลิปแต่ว่าลืมไปว่าเราจะมีอะไรนะแอดกิจกรรมใช่ไหมสำหรับคลิปที่เราทำโปรโมทใช่ไหมแอด
ใช่แล้ว
ก็คือนี่นะครับอันนี้เป็นแท่นเติมเงินผมอยู่อันดับสามนะจริงๆอ่ะผมเติมไปประมาณ หกพัน กว่าบาทซึ่งมันมีโปรโมชั่นนะครับยอดเติมเงินสะสมถ้าครบ ห้าพัน บาทผมจะได้คีย์เทพมาหนึ่งคีย์นะครับ ซึ่งพวกนี้ซึ่ง อย่างที่บอกไปครับ
Oh my god
อย่างที่บอกครับ ได้เวลาครับแอด สุ่มเทพ
ใช่แล้ว
และทีนี้ผมจะให้เทพนะครับกับผู้โชคดีที่คอมเมนต์ชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับแล้วผมก็จะทำการสุ่มนะครับด้วยการเอาชื่อของ คนที่ไปเม้นต์เนี่ย ไปใส่ในกล่อง จากนั้นผมก็จะทำการแบบเก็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 บแล้วก็ทุบกล่องนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะโดดไปเก็บของทั้งหมดเลยแล้วก็ชื่อที่อยู่ คนแรก เนี่ยไอ้เลขช่องหนึ่งเนี่ยก็จะได้เทพไปนะครับ
เทพอะไรฟรี ๆ นี่ครับ
เทพฟรีๆโหเทพคีย์นึงนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วมูลค่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอเคครับผม
บาท
ได้ไปฟรีๆนะครับด้วยการคอมเมนต์ชื่อในเกมนะครับขอแค่หนึ่ง
โอ้
ไอ ดี ต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับขอรบกวนสงวนสิทธิ์ไว้นะครับผมเพราะว่าบางคนมีหลาย ไอ ดี นะครับขอให้ขอแค่หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งคนนะครับผมป่ะสุ่มกันเลยดีกว่านะแอนเนาะ
จัดไป
โอ้ แป๊บนึงไงเพิ่งวนก่อน
เดี๋ยว ๆๆ
ท่องท่องท่อง
ๆ วนก่อน ไม่ วน
พอละเสร็จละ
วน วน
สุ่ม
<chuckles> เอาแค่นี้เหรอ
พอละ
<chuckles> เฮ้ย
<coughs> ต้อง
เฮ้ย
ได้สักตัวดีๆอีเทเนทัส
เฮ้ย
no เลเล่
โอ้โฮ โอ้โฮ
ได้เลเล่นะครับ ดูกันว่านิสัยอะไร ตกยุคไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยทีมิดเฮ้ยทีมิดโอ้ my god ทีมิดเลเล่ทีมิด้
เฮ ย ก็ไม่ธรรมดา
เฮ้ยโอ้ย นิสัยตรง นิสัยตรง โอเคนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับผม ทาปุเลเล่นะครับเป็นคลิปเป็นตัวที่ผมชอบมากๆก็คือเป็นแบบ น้องที่เคยอยู่กับผมแล้วผมก็ให้คนในกิลด์ผมไปแล้วนะครับซึ่งเป็น ชายนี่ด้วย นี่นะครับสำหรับคนที่อยากจะเห็นน้องนะครับ
ว้าว
เลเล่นะครับปุ๊บ นี่เลยสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็เพียงแค่คอมเมนต์ชื่อไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็นั่นแหละแค่เลย ง่ายไหมง่ายเนาะแล้วก็ได้น้องเลเล่ไปเลย ครับผม บ๊ายบาย
Yeah.